สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา สอนวิธีนะครับ พอดีเห็นเพื่อนๆใน YouTube นะครับอคอมเมนต์สอบถามมา ว่าต้องการนำภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ของ Google อย่างเงี้ยนะครับ นำมาแสดงซ้อนทับ กับแผนที่ในโปรแกรม AutoCAD Civil สามดี ยังไงนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีนะครับ ซึ่ง ในวิดีโอนี้นะครับสิ่งที่ต้องการเพิ่มก็คือว่าจะต้องใช้โปรแกรม คิว จี ไอ เอส นะครับ ในตัวอย่างนี้ผม ใช้บน Mac นะครับ ซึ่งอ ของ คิว จี ไอ เอส เนี่ยนะครับ เป็น ระบบปฏิบัติการ Open Source นะครับ สามารถไปค้นหาดาวน์โหลดใน Google ได้นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะ ในวิดีโอต่อไปอาจจะ แนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ อีกทีหนึ่ง สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ก็คือถ้าหลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม คิว จี ไอ เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เปิดมาเนี่ยจะเป็นหน้าว่างๆนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาเพิ่มตรง เอ็กซ์ วาย แซด ตรงนี้นะครับ เพิ่ม ในตัวแผนที่นะครับ อันในตัวอย่างนี้นะครับของผมอ่ะมีแผนที่อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งถ้าผมลากมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เป็นแผนที่ของ Google นะครับนี่แสดงเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราต้องการนำรูปเนี่ยครับ นำรูปหน้านี้เอาไปซ้อนในโปรแกรม AutoCAD Civil ยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองบอกวิธีเพิ่มด้วยนะครับว่า ถ้าผมจะเพิ่มเนี่ยครับ Google อ่า Satellite ตรงนี้ครับขึ้นมาเนี่ย ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปคลิกขวานะครับ ตรง เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ ตรงแท็บเครื่องมือที่เป็นเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับนี่ มันจะมีด้านข้างอยู่ เราเลื่อนลงมานะครับ คลิกขวา แล้วก็ New Connection นะครับ ตรงนี้ แล้วเราอ่าให้เราตั้งชื่อก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น Google Z Test แล้วกันนะครับ ตรงนี้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เอาที่เราสื่อเข้าใจนะครับ แล้ว ส่วนตรงนี้นะครับ ยู อาร์ แอล นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy ก่อนแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างวิดีโอนะฮะ นี่นะครับ Copy มานะครับ แล้วเรามาคลิกขวานะครับ New Connection นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เราตั้งชื่อนะครับ Google Test นะฮะ แล้วก็ผมวาง ยู อาร์ แอล ของ Google ไปนะครับ แล้วก็กดโอเค เห็นไหมตรงนี้จะพบว่า Google Test ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ ถ้าผมดึงเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เป็นภาพเดียวกันนะครับ ก็จะ remove ก่อน อ่ะ โอเค ใช้อันนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้นี่นะครับ <coughs> ให้เรามาดูทางมุมขวาล่างนะครับ ของโปรแกรม คิว จี ไอ เอส นะครับ เราจะมาดูพื้นหลักฐานของแผนที่ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ <coughs> ถ้าคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นหน้าต่าง Project Property ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นระบบปฏิบัติของตัวนี้นะครับ จะเป็นพื้นหลักฐานนะครับ ก็คือสามแปดห้าเจ็ด ก็คือเป็น ดับเบิลยู แปดสี่ นะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้นะครับ อย่างประเทศไทยนะครับ เป็น ดับเบิลยู เจ แปดสี่ โซน สี่สิบเจ็ด อย่างนี้นะฮะ เราก็มาค้นหาในช่องนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นประวัตินะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตั้งครั้งแรกนะครับ มันจะไม่มีให้เลือก ตรงนี้นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะเนี่ย เลือกหา coordinate นะครับ ถ้าไม่งั้นอ่าลองพิมพ์เข้าไปเป็น ยู ที เอ็ม อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกขึ้นมานะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดับเบิลยู เจ แปดสี่ แปดสี่ โซน สี่สิบเจ็ด อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เราก็เลือกกดโอเคนะครับ ถ้า สี่สิบแปด ก็มาเลือกอันนี้นะฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อเลือก สี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ สี่สิบเจ็ด นะฮะในนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็น สามสองหกสี่เจ็ด ตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับ ของมาตรฐานระบบค่าพิกัด ทีนี้เนี่ยผมอยากได้ภาพนี้นะครับ เนี่ยภาพภาพถ่ายดาวเทียมในหน้านี้ทั้งหมดเลย จะเอาไปซ้อนในโปรแกรม AutoCAD Civil สาม ดี นะครับ เราจะทำยังไงนะฮะ ตอนนี้พร้อมที่จะแปลงภาพถ่ายในจอนี้นะครับ เนี่ยนำไปใช้แล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ Layer Google Test ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลื่อนมาที่ Export ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา Save As ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น format geotiff ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น raw data ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรง create บี อาร์ ที นะครับ ติ๊กออกนะครับผม ต่อมามันจะมีจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ กด browse ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะหาตำแหน่งที่เก็บไฟล์นะครับ ผมจะไว้ดาวน์โหลดแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ถ้าเป็น Windows ก็คืออ่ามันก็จะเด้ง pop up แล้วเราก็ไปหาตำแหน่ง Desktop อะไรเซฟไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น อย่างนี้นะฮะ กดเซฟ ตรงนี้มันก็จะจองชื่อไว้ แล้วก็อาจจะมี path ที่เราอ่าที่เราเลือกนะครับ ตรง ซี อาร์ เอส ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นระบบอะไร ถ้าเราเลือกเป็นระบบ ดับเบิลยู เจ เอส สี่ นะครับ โซน สี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะฮะ ภาพที่ได้มาระบบพิกัดก็จะเป็นระบบเดียวกันกับที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้นะให้เราเลือกเป็นถ้าเป็นคนใดใช้โซน สี่สิบแปด ก็มาเลือก สี่สิบแปด เอานะฮะ สามารถเลือกได้ ถ้าตรงนี้มันไม่มีให้เลือกนะครับ ก็มากดตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ select ซี อาร์ เอส ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนในลักษณะในขั้นต้นตรงนี้นะฮะ เราก็มาดู ดับเบิลยู จี เอส พิมพ์ ยู ที เอ็ม นี่นะฮะ สี่แปด ก็อันนี้นะครับ นี่ สี่แปด อันนี้นะครับ อันนี้ สี่เจ็ด นะผมเลือกเป็น สี่เจ็ด ใช่ไหมฮะ ทีนี้นะครับ ตัว extend ตรงนี้ layer เนี่ยนะฮะ มันมีหลายวิธีที่ว่าเราจะตีกรอบในรูปภาพนะครับ อย่างสมมุติว่าตัว current layer extend ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอีกหนึ่ง layer ที่เป็น polygon นะครับ แล้วถูกวาดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ส่วนใดของในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้เลือก current layer extend ตรงนี้นะครับ มันก็จะออกมาเฉพาะกรอบที่เรากำหนด แต่ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเอา map canvas extend ก็คือว่า ใช้มุมพิกัดสี่มุมตรงนี้เลยนะครับ เอาเต็มกรอบตรงนี้เลยเป็นภาพนะครับ ต่อมานะครับ ตัว resolution นะครับ ก็คือความละเอียดของภาพนะครับ ว่าเราจะเอาทั้งแกน x และ y นะครับมีความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมจะเลือกอที่ ห้าสิบ เซนนะครับ จุดห้าตรงนี้ก็จุดห้านะครับ ส่วนคอลัมน์ข้างล่างกับ row นี่นะครับ โปรแกรมจะคำนวณว่าจะใช้สัดส่วนของพิกเซลเนี่ยครับ ขนาดเท่าไหร่ ขนาดไซส์นะครับ ว่าจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ คอลัมน์ใช้กี่คอลัมน์ แล้วก็ row ใช้เท่าไหร่นะ ถ้าเราขยับไปเป็นเห็นไหมครับ สิบ เซน สิบ เซน row column จะเพิ่มมาทันทีครับ ทีนี้ถ้ายิ่งเราเลือก resolution ละเอียดครับ ในการโหลดมันก็จะนาน แต่ความละเอียดภาพมันก็ได้สูงสุดของหลักของดาวเทียมนะฮะ ก็คือเวลาเราซูมไปมากที่สุด ก็คือได้เท่าที่มันไปได้นะฮะ แต่ resolution นะครับ มันละเอียดสุดได้ ได้เท่าที่มันแสดง ทีนี้ผมจะเลือกแค่ ห้าสิบ เพราะว่าอันนี้เราใช้แผนที่ใหญ่จะได้ใช้เวลาไม่นานนะครับ เท่านี้นะฮะ แล้วเราก็จะกดตรงนี้นะครับ ถ้าติ๊ก add ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ มันบันทึกภาพหน้าจอแผนที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มเข้ามา layer ตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ผมก็จะติ๊กไว้นะฮะ เอาไว้ตรวจสอบว่ามันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะกดโอเคนะครับ เห็นไหมครับ มุมล่าง ก็จะวิ่งไป อ่า อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี layer เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้ผมจะลอง อ่า ทดสอบว่าภาพเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะฮะ ผมจะติ๊ก layer ตรงนี้ออก แล้วผมก็ซูมออกมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นกรอบ อยู่ในกรอบแค่ตรงนี้ นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาดูไฟล์ ไฟล์เราก็มีแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ใช้ไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปเปิด ไปเปิดในโปรแกรม AutoCAD Civil นะครับ ครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรามีรูปแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ มีรูปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราได้เซฟมาถูกไหมฮะ เนี่ยครับ แค่ขนาดเนี้ย ขนาดรูปก็คือ สามสิบเอ็ด เมกแล้วนะฮะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา มากำหนดนะครับว่า Datum หรือว่าพื้นหลักฐานนะครับ ค่าระบบค่าพิกัดที่เราจะใช้เนี่ยในโปรแกรม AutoCAD เนี่ย เราจะใช้เป็นระบบอะไรนะครับ ซึ่งเราก็จะเซตให้มันตรงนะครับ ก็คือเราจะมาเซตตรงแท็บ Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกขวา แล้วก็เข้ามา Edit Drawing Setting ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเลือกตรงนี้นะครับเนี่ย Datum เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ เป็น ยู ที เอ็ม แปดสิบสี่ ตรงนี้นะครับ นี้เราจะใช้ที่ผมใช้เป็นโซน สี่สิบเจ็ด เอ็น นะฮะ ถ้าใคร สี่สิบแปด ก็ใส่ สี่สิบแปด ตรงนี้ไป นะฮะ นี่ผมใส่ สี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ กด Apply เช็คตรงนี้หน่วย Drawing Unit เป็นมิเตอร์นะครับ มุมเป็นดีกรีนะครับ องศานะฮะ เช็คให้ดีแล้วก็กดโอเคครับ ปกตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเซต เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงเนี้ย geolocation ตรงเนี้ยจะขึ้นมา แต่ตรงเนี้ยผมไม่ใช้เพราะว่า geolocation ตรงเนี้ยครับมันเป็นแผนที่ของ Microsoft Bing ซึ่ง เรา ซึ่งปกติผมไม่ค่อยนิยมได้ใช้ ผมก็จะใช้วิธีที่ผม แนะนำ มานะครับเนี่ย เมื่อเราเซตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเปิดวิธีการนำเข้าภาพเข้ามาในในตัวไฟล์นี้นะฮะ ซึ่งจะดึงไฟล์เนี้ยเข้ามา ในไฟล์ตรงนี้ที่เราเอาออกมาเนี่ยครับ มันจะมีพิกัด ที่เราเซตไว้นะครับของรูปเนี่ย ติดมาอยู่ เราไม่ต้องไปคัดลอกเซฟหรือว่า ลากอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เห็นไหมฮะ มันจะลอยๆ ซึ่งเราจะต้องมาเซตตัว origin ตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ทีนี้นะฮะ ขั้นตอน ในตัว AutoCAD Civil นะครับ มันจะเป็น สามารถทำเป็นในลักษณะของโปรแกรม ทางด้าน ภูมิศาสตร์สารสนเทศได้ก็คือ จี ไอ เอส คือมันจะมีตัว ข้างล่างตัว ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ เข้ามาที่ตรง Map Test Pan ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าให้กด on กับ off เราเลือก on ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเป็นเครื่องมือคู่กันนะครับ ปกติเนี่ยเราจะมีเครื่องมือ Tool Space ตรงนี้มา แต่ตัวไอตัวนี้ครับ มันจะเป็นสำหรับงานแผนที่ที่เกี่ยวกับด้าน จี ไอ เอส มันก็สามารถอ่านข้อมูลได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งโปรแกรม AutoCAD Civil นั้นทำทำได้ครอบคลุมหลากหลายมาก เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย แล้วก็วิธีการใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ยัน จี ไอ เอส เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อเราเปิดไอตัวนี้แล้วนะครับ ตัวแท็บเครื่องมือตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่ Data ตรงนี้นะครับ ต่อมาเลือกมาที่ Connect to Data ต่อมานะครับให้เราเลือก คำว่าที่เป็น raster ตรงนี้นะครับ image หรือว่า surface connection ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ตัว connection เนี่ยเราสามารถตั้งได้ในกรณีที่เรามีหลายรูปนะครับว่ารูปนี้เป็นของงานที่ไหนอะไรเงี้ยครับเราก็ตั้งได้เราจะดึงได้ ตรงนี้ผมใส่เป็น Google Test Source File นะครับ ก็คือเราจะไปเลือกรูป ถ้ามันมีหลายรูปเนี่ยเราเลือกเป็นโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมเลือกรูปเดียว ผมจะเลือกเป็นรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งมาที่ Desktop แล้วก็ Google ที่เรา ได้โหลดมาจาก คิว จี เอส เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กด Open แล้วก็กด Connect นะครับ เมื่อ อ่า กด connect เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมา ทีนี้ต่อมาอันนี้คือมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ เนี่ย connect แล้ว ต่อมาคือเราจะเพิ่มเข้าไปใน map ในตัวแผนที่นะครับ ก็ add to map แล้วก็ แกมก็จะโหลดเห็นไหมฮะ เท่านี้ครับ นะ ถ้ายิ่งไฟล์ละเอียดไฟล์ใหญ่ มันก็จะมีการ render ที่นานขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของแต่ละเครื่องแต่ละคนนะครับ นี่นะฮะ ถ้าสมมุติเราเอานำเข้าแล้วเนี่ย เราก็ปิดตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ digitize หรือว่าเอามาครอบผังดู ซึ่งพิกัดตรงนี้นะครับ เป็นระบบเดียวกันนะครับ จะสังเกตได้นะว่า ถ้าผมใช้ คำสั่ง point เนี่ย เช็คพิกัดนะครับ จะเห็นเลยว่าเห็นไหมครับ ตัวค่า e กับค่า n ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นระบบเดียวกัน อันนี้หลักแสนหลักล้านนะครับ ก็คือเป็นระบบ ดับเบิลยู เจ แปดสี่ แล้ว ซึ่งถ้าเราทำงานรังวัดด้วยดาวเทียมนะครับ ก็คือสามารถซ้อนระบบพิกัดได้เลยทันที นะฮะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา ต้องการที่ จะเปิดไอตัวแท็บเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็มากดที่เครื่องมือตรงใกล้ๆ To Space ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา แล้วก็มาเลือกตรงที่เขียนว่า Map ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกว่าเป็น on เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าเราติ๊กออก เห็นไหมก็จะหาย ถ้าเราติ๊กมา มันก็จะเข้ามา จะสังเกตได้ว่าลักษณะตรงนี้นะครับ จะคล้ายๆโปรแกรม คิว จี ไอ เอส หรือว่าโปรแกรมตระกูล ArcGIS อะไรอันนี้นะฮะ ก็คือโปรแกรมภูมิศาสตร์สารสนเทศเนี่ยครับ มันก็จะคล้ายๆกันหมด ถ้า ท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ